จัดไป 1 มิลลิกุย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Bunny New Channel นะครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม FIFA Online 3 เช่นเคยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับตอนที่มีชื่อว่าคาถาตีบวกมหาเทพนะครับผม ก็ได้มีเพื่อนๆนะ ส่ง ID กันเข้ามาหลายคนเลยนะครับ เราจะมาดูว่าคาถาของแต่ละคนเนี่ยจะสามารถเอาชนะระบบตีบวกของ GM ของเราได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตัวแรกครับผมเป็น ID ของน้องมาร์คนะครับ เป็นอาคินฟีบนะครับผม บวก5นะครับ4บวก2คาถาของเขาคือติดดิรอไล ติดดิรอไล ปั๊บ เรียบร้อยครับผม ตัวแรกติดดิรอไล โอเคครับถือว่าเป็นตัวล่อเนาะเป็นตัวล่อไป นี่ครับน้องมี2ตัวนะครับผม ตัวที่2เป็นลูกากู 60M เลยนะครับ โอเคครับ มาดูกันว่าคาถาติดดีรออะไรจะได้ผลไหมนะครับผม โอเคครับ ไม่มีแต้มนะ น้องบอกไม่ต้องใช้แต้มนะครับผม โอเคครับ ติดดีรออะไร ติดดีรออะไรไปแล้ว ปั๊บ ติดไหม โอเคครับ คาถานี้ใช้ได้นะครับผม ติดดีรออะไร แตก1ติด1นะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็ ขอบคุณน้องมาร์คนะครับ ที่เข้ามาร่วมสนุกกัน นี่ก็เป็น Facebook ของเขานะครับผม โอเคครับ ต่อไปเป็น ID ของน้องฟิล์มนะ อยู่กับกาก้านะครับผม บวก6เลยนะครับ5กับ2ครับคาถาของน้องเขาคือ ขอให้ติดนะ ขอให้ติดนะ ขอให้ติดนะกาก้า ขอให้ติดนะ ติดไหม ไปแล้วครับ ฟับ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ได้บวก4ไปใช้เนาะ ครับ ก็ขอขอบคุณน้องฟิล์มนะครับ ที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับผม นี่ครับเฟซน้องฟิล์มนะ โอเคครับ ต่อไปครับ เป็น ID ของน้องก้าวนะครับผม โอเคครับ ตัวแรก คาถาคือ ไอ้ตั้น ไอ้ตั้น <laughs> เอ้ย มาว่ะ <laughs> ดูเหมือนตัวนี้จะเป็นตัวล่อนะครับผม โอเคครับ ตัวล่อติดไปแล้วนะ คาถามันมาว่ะ ไอ้ตั้นนะ ไอ้ตั้น อันนี้เป็นกาก้านะครับ บวก4นะครับ3บวก2นะครับผม ไอ้ตั้น ไอ้ตั้นมาไหมไอ้ตั้น ไอ้ตั้นไปแล้ว ไอ้ตั้น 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 โอเคครับ ก็ติดไปนะครับผม อันนี้ไฟล์มีปัญหาเล็กน้อยเนาะก็ขออภัยนะครับผม ก็ขอบคุณน้องก้าวนะครับ ที่มาร่วมสนุกกัน โอเคครับ ต่อไปเป็น ID ของน้องบาสนะครับ ตัวนี้จัดว่าทีเด็ดนะครับผม เป็นเชฟเชนโก้นะ 157M นะครับผม อยู่ที่บวก 6 นะ คาถาของเขาคือ โกยเถอะ โกย โกยเถอะ โกยเถอะ 3 โกยเถอะ 4 โกยเถอะ 5 โกยเถอะ 6 ไปแล้วครับ จะมาไหมบวก 6 ชน 6 ทีนะครับ ไปแล้วครับผม เชลเชนโก้ โกยเถอะ โอ้โห มาครับ แสงม่วงสวยงามอลามตา เยี่ยมนะ มันเยี่ยมจริงๆเลยนะเนี่ย สุดยอดครับ ก็ขอขอบคุณน้องบาสนะครับ ที่มาร่วมสนุกกันก็ยินดีด้วยนะครับ ได้เชฟเชนโก้บวก 6 เลยนะครับผม เก่งนะตัวนี้เก่ง นี่ครับ ก็ทักทายไปคุยกับเขาได้นะ โอเคครับ เห็นเพื่อนๆติดกันไปหลายคนนะครับ เราจะมาดูว่าของผมจะติดไหมนะ เป็นเชียมี่วาดี้นะครับ 5+2 นะครับผม 157M เลยนะ มันต้องติดสิคาถาไม่มีครับ ไป ดิบๆแบบนี้เลย จะติดไหม ขอให้ติด <laughs> ทำไมตีของตัวเองไม่ติดวะ <laughs> โอเคครับ ก็แตกไป เอาบวก 3 มีเศษบวก 1 อยู่นะครับผม โอเคครับ ไปเลย ขอให้ติด ขอให้ติด <laughs> โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเนาะ โอเคก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มาร่วมสนุกกัน วันนี้ก็ตามสภาพครับผม <laughs> ก็ขอยินดีกับทุกคนด้วยนะ บ๊ายบายวันนี้